สวัสดีครับผมคนดูสาวก RoV ทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาโซโล่ใน rank Overlord Conqueror 3 20 ดาวกันนะ เกมจะเป็นยังไงจะแพ้หรือว่าชนะเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ
มาตอนนี้เราก็เล่นเป็นคีล่าป่า
ROV
แล้วก็มีวอลคาร์ด offlane แล้วก็มีหน้า roam แล้วก็ carry เป็นไวโอแล้วก็เลนกลางเป็นเตียวเซียนนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วเราก็จะเริ่มฟาร์มจาก buff ฟ้าเหมือนเดิมนะครับคุณดู ฝั่งเขามีอีลิน ลอเรียว เรียวมะ เทน
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
แล้วใครอีกคนวะ ไม่ทันมองว่ะเมื่อกี้ อ๋อ ฟอเรนติโน ฟอเรนติโนป่าคุณดู ใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนฟอเรนติโนพันนิตมานะ ใช่อะเรียวมะ offlane เฮ้ย มีหน้าถอยก่อนไหมเพื่อนตรงนั้นอะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีเรื่องระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
โดนฟอเรนลำนะเดี๋ยวอะ
ข้าฆ่าทิ้งไปหมด
เดี๋ยวรอคลิปเล็กตรงนี้ด้วยนะครับคุณดู ระวังนะ ระวังนะ มีหน้า มีหน้า ระวัง
อันไหนตัวจริงกันนะ
แตกนะ ผมว่าแล้วแตก ฟอเรน น่าจะรวยนะได้
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
first blood อะ เดี๋ยวมะจะแตก คนดูว่าไหวไหมครับคนดูคิดว่าเราสู้ได้ไหมครับตอนนี้คนดู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คนดูคิดว่าเราสู้ได้ไหมครับ
ขอกอดหน่อย
เอาหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นเพื่อนหยอกเล่น ไม่จริงจัง ไม่จริงจัง ไม่เอา ไม่เอา
คิดถึงกลิ่นอาย
เดี๋ยวมาจะแตกนะ
ของแม่จังเลย
ได้ไหมนะ ไม่ใช่ ยังไม่แตก ผมว่าจะพูดพอดีอ่ะ คิดว่าเดี๋ยวมาไม่แตก วอลคาร์แตกเองซะงั้น ฟลอเรนติโนออกของแท้งอ่ะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ออกขวานฟาร์มอ่ะคุณดู ได้ไหมครับ ได้ไหมเลยล่างอ่ะ ได้ไหมครับคุณดู ไม่ได้นะผมว่า เราเลี้ยว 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 มั่วเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มั่วเนี่ย ได้เนี่ยได้นะได้นะ ได้นะ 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 มั่วจัดเลยอ่ะ มั่วจัดเลยอ่ะ เอาบิง สวย ผมไม่มี skill อ่ะคุณดู
ไม่ต้องตกใจ
ไม่มีวะ ไม่มีวะ ไม่ได้วะคุณดู ไม่ได้วะ ไม่ได้วะเพื่อน ไม่ได้ก็ถอยก่อนเพื่อน สวยแล้ว เราสวยแล้ว เราเล่นสวยแล้ว เอาเลยมา เอา มาเลยมา มาดิ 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 ไม่โดนนะดิ ไม่โดนนะ เอ้ย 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 ขอโทษ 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 ผมผิดแล้วเพื่อน เอ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมฝั่งเราไปแตก 4-1 แล้วคุณดู เอ๊ะ เดี๋ยว แปลกแปลก แปลก แปลก แปลก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียสีได้หนึ่ง <laughs> ใช่เพื่อน ไม่คุ้มเลยอะเพื่อน
อันไหนตัวจริงกันนะ
เสียสีได้หนึ่งเองอ่ะ เพื่อน เอาดีๆ เพื่อน เอาดีๆ เอาดีๆ ไม่เล่น เพื่อน ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะ
คิดถึง
เดี๋ยวมะ
กลิ่นอาย
เราเรียกบนสองนะตอนนี้อ่ะ
ของแม่จังเลย
ฟอร์เรนหาย ระวังนะเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เลนบนอ่ะระวังเรียมานะเอ้ยระวังไงนะฟอร์เรนอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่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 เอามั่วจัดเลยเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย แตกหนึ่งสวย มังกรได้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 
ท่านคือคน
สวยโอเค ไปแท็กลิป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แท็กคลิปกลางก่อนนะคุณดู แล้วก็แท็กคลิปเสร็จเดี๋ยวเราไปบัฟแดง แล้วก็ไปแกงล่างกันนะ บวกไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บวกไหมเลยล่างบวกไหม ผมอยู่นะ ไม่น่าจะบวกนะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เฮ้ยบวกอ่ะบวกอ่ะบวกอ่ะผมมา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 บวกได้นะบวกได้นะ บวกได้นะครับ อ่ะไม่บวกแล้ว เฮ้ยบวกนะ บวกนะรอ carry นะ ได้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 แตกหนึ่งแตกสองแตกสามเอ้ยแตกสองแตกสาม
ความ
แตกหนึ่งแตกสองแตกสามเลยเมื่อกี้อะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คาดการล่วงหน้าไว้แล้วไงเมื่อกี้ เอาป้อมได้นะเพื่อน ไม่ได้วะ ป้อมบนเราน่าจะเสียนะครับคนดู
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อันนี้เราก็ฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราก็ฟาร์ม creep เล็กแล้วก็ไปแท็ก creep กลางแล้วก็ไปฟ้านะครับ
จะไปไหน
เดี๋ยวมะอยู่บนนะม้าเราโดนกดยับเลยวะคุณดู
ขอกอดหน่อย
โจมตี เรียวมา
นี่ไปฟาร์มฟ้าแล้วก็ไปแท็ก creep บนด้วยนะ
เซฟีราเป็นของข้า
มาแล้วมาแล้วเรียวมะลงล่างนะเพื่อนเรียวมะลงล่างนะ
ถอย
ระวังนะครับ ม้าทำอะไรม้าเดินติดอะไรม้า
ไม่ต้องตกใจ
นี่เราก็ไปแล้วก็ไปเอาคลิปกลาง เดี๋ยวรอคลิปเล็กก่อนแล้วก็ไปเอาคลิปกลางนะครับ
ขอกอดหน่อย
ดูแลป้อมด้วย
ล่างสี่นะระวังนะเพื่อน
คิดถึงกลิ่นอาย
โอเคเรียวมะลงไป
ของแม่จังเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปกลางก่อนนะเดี๋ยวผมตามไป ผมมานะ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  บวกได้บวกนะ
เจ๋งแจ๋ว
เราเรียกอยู่นี่ บวกได้บวกนะครับได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยเราเรียกอ่ะเราเรียกอ่ะได้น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 ะ แตกหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคสวยกลับบ้านเลยเพื่อน ได้ป้อมด้วยนะคนดู เอ๊ะไม่ได้วะ carry มันเขาอยู่วะ คนดูว่าผมลวงได้ไหม
เจ้าซ่อน
ผมว่าได้นะ
ข้า
ได้นะบิง เอากอดแข็งวะ มาดิเซตดี้เซตดี้โป้งโป้งแตก
เหมือนตัวจริงจังนะ
ไม่กันไม่อยู่หรอกเพื่อนเซนเฮ้ยกันอยู่ว่ะ แล้วไวโอส กิดเม็ดเดียวน่าจะแตกก็ป้อมอ่ะ
ขอกอดหน่อย
เทนไปกลางนะครับระวัง โอเคสวย ตอนนี้เกมเรามาทรงดีนะตอนนี้เกมเรามาทรงดีนะครับ
กำลังไปหา
ถ่ายมาดิถ่ายมา โดด เหยียบโป้งโป้งโป้งแตกหนึ่ง
ความตายรอพวกแก
ยังไม่ทันเลยแตกหนึ่งแล้วอ่ะเทนอ่ะ อ๋อขอบัฟฟ้านะเพื่อนไปแล้วบ๊ายบายมังกรต่อ เดี๋ยวขอไปคลิปล่างก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาตีมังกรนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
เพื่อนระวังครับตรงกลางเดี๋ยวผมเอามังกรให้นะ
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
ได้ป้อมกลางไหมครับ โอเคสวย แล้วก็เอ้ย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 ได้ไหมนะฟอร์เรนได้ไหมนะฟอร์เรนไม่มีเงินนะโอเคสวย
แม่จังเลย
เกมมาจัดครับตอนนี้เกมมาจัดฝั่งเราอะ แมวก็ได้วะเพื่อน ไปแล้ว เทียนได้เนี่ยเทียนมั่วจัดเลยเนี่ย
กำลังไปหา
เลี้ยวมาไหมเลี้ยวมาไหมเลี้ยวมาไปไหนวะ
กำลังไป
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวมาหายไปคนดู เมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่เลยนะเขาไปไหนวะ ใช่ไหมคนดูเมื่อกี้เขายังเห็นอยู่พุ่มเอวขวาอยู่เลยอะ แป๊บเดียวเขาหายแล้วอะ
โจมตี Dark Slayer
เขาหายได้ไงคนดู
ไม่ต้องตกใจ
รับแดงเขาเกิด
กำลังไป
เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเล็กดีกว่า
ได้อะไรก็ต้องได้
ไม่เสีย เราเวล12นะครับ เราก็รีบไปฟาร์มรถแดงต่อเฮ้ยเอ้ยสวยสวยเพื่อนสวยจัด เพื่อนเราจัดเลยอ่ะเพื่อน
คิดถึงกลิ่นอาย
ตอนนี้ฟอร์เรนอยู่กลางเคลลี่อยู่บนป้อมบนยังไม่แตกเลยนะ
แม่จังเลย
ฝั่งเขาอะ บ้าฟ้าเขาเกิดแล้วไม่ใช่ไหมคนดู ขอคลิปเดียวนะสวยฟอร์เรนอยู่ล่างเหรอ
กำลังไปหานะ
คนดูคิดว่าได้ไหมครับนี่ฟอร์เรนนี่ฟอร์เรนเอาเทนไหมเอาเทนไหมได้นะได้นะได้นะแตกหนึ่ง โอเคสวยมังกรได้นะ
พุ่มไม้ด้วย
มังกรได้นะเพื่อนมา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  ตอนนี้ผมแรงจัดอะตอนนี้อะผมบอกเลย
ขอกอดหน่อย
เอาเดี๋ยวมาจะเอาเหรอเพื่อนจะเอาเหรอจะเอาเหรอไม่ให้หรอกเอาดิมาดิ มาดิวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิ ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนผมผิดไปแล้วเพื่อน ว่าได้นะเคลลี่เขาอะเอ้ยไม่ได้วะเอ้ยมาดิเร็วมามั่วจัดเลยเลยมามาดิมาดิมาดิ มาดิแตกหนึ่ง มาดิเคลลี่วิ่ง
ความตายรอพวกแกอยู่
วิ่งดิ ในเป้าไหมในเป้าไหมในเป้าไหม ในเป้าไหม วิ่งดี วิ่งดีวิ่งดีวิ่งดี
ความตายรอพวกแก
วิ่งดีผมบอกให้วิ่งไงรอเลี้ยวเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเ
กำลังไปหานะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอามาดิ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 เอาทีทำอะไรแตกหนึ่งดูดิคุณดูโคตรแรงเลยอะฟอร์เรนอยู่นี่
ขอกอดหน่อย ความตายรอพวก
อีกตัวบ๊อบแตกหนึ่งโคตรแรงเลยคนดู
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลูดทีเดียวชุดคอมโบเดียวแตกเลยนะ
Dead wrong.
อันนี้เราก็ เคลียร์คีปไปนะแล้วก็ให้ ไอมันม่วงเราดันไปเลยนะ จบได้เนี่ย
อันไหนตัวจริงกันนะ
จบได้นะคนดู เอาเลยมาเอาเหรอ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 เอ้ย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 ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับขอยิงป้อมทีนึง ขอไปป้อมบนก่อนนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
เลนล่างสวยเอ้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 ยอย่าเด้ออย่าเด้อตามมาดิผมว่ามันตามมา มันจะเอาผมวะนั่นไง มาดิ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 มามาดิมาดิมาดิแตงหนึ่ง
กำลังไปหา
มาดิเพื่อนอย่าหิวสิเพื่อน
ความตายรอพวกแก
เพื่อนจะล่อเหรอวะเราล่อเพื่อนก่อนนะเพื่อน ก่อเกิดก่อเกิดปอมบนได้นะปอมบนได้ฟอร์เรนตัวเช่อีกแล้ววะ
แกคิดจะไปไหน
ให้ฝั่งเขาเล่นเป็นไหมเนี่ยคนดู แตกวะคนดูเกือบแตกวะ
เจ้าซ่อนนะ
ได้เนี่ยเถียนได้เนี่ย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 โอ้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 ยหยอกล้อหยอกล้อหยอกล้อ เขาเรียกว่าหยอกล้อนะเพื่อน ก็อย่าใจร้อนสิ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเกจิรางั้นเหรอ
นี่ก็เราก็รีบกลับไปฟาร์ม dark จะเกิด
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
50 วิ ได้อยู่นะ
แกคิดจะไปไหน
เดี๋ยวเราก็ไปเคลียร์ creep บนเรารอ dark ไหม เรารอ dark ก่อนให้เพื่อนเพื่อนมาถอยมาก่อนมา เร็วครับถอยก่อนนะระวังนะ
กำลังไปหานะ
เพื่อนระวังนะตรงนั้นน่ะเต็มเลยนะ เต็มเลยนะ
คิดถึง กลิ่นอาย
ถอย
เฮ้ยผมได้ป้อมแล้วเนี่ยผมได้ป้อมแล้วเนี่ย ผมได้ป้อมแล้วเนี่ยล่อไปเลยเพื่อนล่อไปเลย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 ไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้วะมันมาวะ มากันเต็มอ่ะ เอา dark ดีกว่าวะ
ไม่ต้องตกใจ
เฮ้ยเอาเลยมาเหรอเอาเหรอเอาแตกหนึ่งเอ้ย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 ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ มาดิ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 
จะไม่มีวัน
มาดิไม่ได้ซื้อเคียวด้วยคนดู เกือบไปแล้วผมเกือบไปแล้ว ซื้อเคียวก่อน เกือบแตกแล้วคนดู เดี๋ยวมากเขาหิวจัดเลยดู ดูดิ ไล่ผมอ่ะ
สวย
ได้ดาจบได้ครับจบได้จบได้จบได้ผมว่าจบได้เนี่ยของเขาแตก3เนี่ย สี่ไหมแตกสี่ไหม แตกสี่ไหมตรงนั้นอ่ะ
skill เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลาง อีลินอยู่เหรอได้นะ
กำลังไปหานะ
ป้อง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 เอ้ยไม่แตกวะ ได้เทนะเนี่ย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 
หน่อย
ป้องแตกหนึ่ง มาอันนี้มาแล้วน้ำแข็งมาแล้ว ตักติกโอมาแล้วนะ ป้อมบนได้นะคุณดู บ้งบ้งแตกหนึ่ง ได้ต่อนะเอ้ยไม่น่าแตกวะ จบได้นะ จบได้ไหมคุณดู
ถอย
ไม่ได้เหรอ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เอามังกรเหรอ
super creep จะถูกปล่อยมายัง
เออจบได้เอ้ยไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้วะไม่น่าเราแตกด้วย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฟอร์เรนตอนนี้เงินน้อยจัดเลยนะ แล้วก็รีบฟาร์มเป็นมังกรด้วยนะ
กอดหน่อย
ทันไหมคนดูมังกรทันไหม คนดูคิดว่าทันไหมครับมังกรอ่ะ
อันไหนตัวจริงกันกำลังไปหานะ
ม้าติดม้าติดม้าติดเชื้อเลยอ่ะ ม้าติดอะไรอ่ะเพื่อน ม้าติดอะไรเพื่อน ทำไมม้าติดอ่ะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันม้าติดอะไร อันนี้เดี๋ยวเราเซตของไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอกูดาก่อเกิดเสร็จแล้วเราก็ซื้อเอ้ยกูดาก่อเกิดเสร็จแล้วก็ซื้อก่อเกิดต่อเลยนะ
ของแม่จังเลย
อันนี้กันถ้าคนดูอยากให้ผมเล่นป่าตัวอะไรหรือว่าใครอยากเล่นกับผมก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เจ้าซ่อน
เดี๋ยวผมจะ add เพื่อนไปหรือว่าเพื่อนจะ add ชื่อผมมาก็ได้ แตกหนึ่ง
ความตายรอพวกแก
skill ultimate
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอ้ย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 
ยังไม่พร้อม
ล่อในป้อมเลยไหม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เพื่อน เพื่อนเราจะล่อเขาในป้อมเลยไหมเพื่อน แค่นี้มันไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะเพื่อน เราว่าเราล่อมันได้นะ
กำลังไป
ก่อนที่เขาจะล่อเราเราล่อเขาก่อนเลยเพื่อน มาดิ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 เอ้ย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 ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ป้อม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 เพื่อนเอาป้อมก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยสวย yes
รวมกันเลย
yes ขึ้น21ดาวแล้วครับผม yes หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคน คนดูอย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันนะแล้วเราไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย